วันนี้ตอนเช้านะจ๊ะชัยลงจะพาเพื่อนๆไปชมพืชผักสวนครัวที่เราปลูกไว้กินเอง นี่เป็นต้นมะเขือเปราะครับกำลังออกดอกกำลังออกลูกอย่างสวยงาม โอ้โห อันนี้เราปลูกไร้สารเคมีแน่นอนครับ ขนาดปุ๋ยเราต้องใส่ขี้มูลของสัตว์ก็จะเป็นมูลสัตว์วัวควาย นี่เป็นผักอ่านี่มีผักเยอะแยะเต็มไปหมดมีฟักทอง มีหน่อไม้ฝรั่ง มีมะเขือเปราะ มีหลายอย่างหลายแนวครับพี่น้องนะ ปลูกไว้กินเอง นี่ครับ เป็นกำลังออกดอกมะเขือเปราะกำลังออกดอก นี่เป็นต้นกระเจี๊ยบเขียวออกดอกออกลูกกำลังเยอะกำลังออกเต็มที่ นี่เป็นดอกบวบหอมที่เราปลูกไว้กำลังออกดอกออกผลกันอ่าเรานำมาฝากเพื่อนๆกันทุกท่านทุกคนปลูกไว้กินเอง ดูแลกันไปนี่เป็นมะเขือพวง หรือบ้านเราเรียกหมากแข้งพี่น้องนะหมากแข้งก็กำลังออกดอกสีขาวกันเลยกำลังสวยงามโดนฝนไปเมื่อกี้หลายๆอาทิตย์สวยงามออกดอกทันทีเลยพี่น้องนะอ่านะจ๊ะก็ได้ใส่ปุ๋ยของมูลขี้วัวมูลขี้ควายลงไป ก็เสริมสร้างให้ต้นไม้ออกดอกออกออกดอกผลิผลได้เต็มที่กัน เหมือนกับคนต้องกินข้าวกินปลา ต้นไม้ก็ต้องมีน้ำมีอาหารเพื่อไปจุนเจือผลดอกใบต้น นี่ดอกกระเจี๊ยบสีเหลืองอ่อนๆลูกกำลังออกมา ลูกกระเจี๊ยบนี้ก็ถือว่าเป็นสมุนไพรแบบธรรมชาติ ลดน้ำตาลในเลือด ลดความดันโลหิตสูงได้ดีทีเดียวเชียวกินสดๆกรอบๆกรุบๆไม่ว่าจะเอาไปกินแกงใส่หน่อไม้ก็อร่อย นี่มีต้นมะละกอขึ้นเต็มไปหมดเลย นี่ครับมีต้นมะเขือ มีต้นผักแมงลักใบโหระพาก็มีให้เพื่อนได้รับชมกันมีต้นมะเขือต้นเล็กๆกำลังจะเกิดขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง นี่ครับมีต้นมะละกอหลายต้นทีเดียวต้นตายก็มีต้นเหลือก็มีต้นกระเจี๊ยบก็กำลังขึ้นสวยๆงามๆฝั่งนู้นก็เป็นสะระแหน่กับภูเขานี่นี่ครับมีต้นกระเจี๊ยบหลายต้นพอสมควรประมาณสามสิบต้นได้ก็มีหัวขิงไข่ผักแมงลักก็มีให้เราเลือกสรรนี่ก็จะเป็นตะไคร้อ่าเป็นข่าก็มีให้เราไว้กินต้มยำกันต้มยำปลาช่อนต้มยำหมูต้มยำอะไรก็ว่ากันไปเรามีผักมีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดให้เราเลือกสรรไม่ว่าจะเป็นใบ ใบกะเพราก็มีนี่ท้องฟ้าสวยงามนำมาฝากเพื่อนๆกันทุกท่านทุกคนกันนี่ครับเช้าแล้วก็มากินข้าวกับนึ่งปลาส้มกัน ใส่ผักไปด้วยก็อร่อยแน่นอนนึ่งปลาส้ม ไม่ว่าจะเป็นปลาเส้นหรือปลาแผ่น ก็แซ่บเหมือนกันครับหลังจากที่เราแวะเวียนไปชมไปรดผักแล้วก็มาทานข้าวกันมาทานให้อิ่มท้องแล้วก็ค่อยไปไหนต่อค่อยว่ากันทีหลังนะตอนเดี๋ยวตอนนี้เราก็มากินข้าวก่อนละกัน เพราะว่าสายไปประมาณ แปดเก้าโมงแล้วกินข้าวสายไม่ได้เพราะเราเคยกินข้าวแต่เช้า นะกินสายมาแล้วก็ท้องร้องจ๊อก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 ข้าวข้าวก็จะกินผักก็จะดูสำหรับวันนี้นะจ๊ะชัยรงค์ขอบายบายสวัสดีครับ